Audio Jungle.
ขอสวัสดีทุกท่านค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนางมยุรีเจนจบครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่นะคะ วันนี้ดิฉันได้รับมอบหมาย ทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการเสวนาสอบถามการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement หรือที่เราเรียกว่า PA ค่ะ เพื่อสอดคล้องกับนโยบายเรื่องโรงเรียนปลอดภัย Safety School ค่ะ วันนี้นะคะ PA ก็จะเป็นของท่านผู้บริหารแล้วก็ของคุณครูผู้สอนนะคะ และในโอกาสนี้ดิฉันขอ แนะนำผู้เข้าร่วมพูดคุยในวันนี้นะคะ ท่านแรกผู้อำนวยการ โรงเรียนนายนัฐพลกลมกล่อมผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณครูจันทนาพวงเงินครูชำนาญการโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ค่ะ ท่านก็ทำหน้าที่รับผิดชอบงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนด้วยค่ะ และท่านที่สามนะคะ คุณครูสายแก้วรุ่งไทยนะคะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่นะคะสำหรับท่านนี้เนี่ยท่านก็ได้ผ่านมีประสบการณ์ผ่านการอบรม PA เป็น support team ของสำนักงานเขตพื้นที่ของสุโขทัยเขต1ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของ PA ที่ทางโรงเรียนได้ จัดทำนะคะ คำถามแรกที่อยากจะเรียนสอบถามท่านผู้อำนวยการนะคะคือดิฉันขอสอบถามทางท่านผอ.นะคุ้งยางใหญ่นะคะว่าท่านมีการดำเนินการจัดทำข้อตกลงพัฒนา PA ในครั้งนี้ในส่วนของผู้บริหารสถานศึกษาอย่างไรบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ในส่วนในการทำ PA นะครับหรือ Performance นะครับ Agreement นะครับในส่วนของผู้บริหาร ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษนะครับ ทุกท่านนะครับก็ได้จัดทำนะครับในรอบปีงบประมาณที่แล้วนะครับซึ่งท่านรู้ดีว่าจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับในส่วนใหญ่ๆนะครับของ PA นะครับก็จะประกอบด้วย5ข้อนะครับ ในส่วนที่1นะครับและส่วนที่2นะครับก็จะเป็นส่วนของประเด็นท้าทายนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับบริบทของสถานศึกษานะครับและการสนองรับนโยบายของหน่วยงานนะครับต้นสังกัดและหน่วยงานของระดับชาตินะครับ ในส่วนที่1นี้นะครับประกอบไปด้วย5ด้านนะครับที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับก็คือได้แก่ด้านที่1นะครับด้านการบริหารงานวิชาการนะครับและความเป็นผู้นำทางวิชาการครับผมด้านที่2นะครับก็คือด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษานะครับด้านที่3นะครับก็คือด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมครับด้านที่ 4 ก็คือด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านที่ 5 ก็คือด้านการพัฒนาด้านวิชาชีพนะครับผมขออนุญาตทุกท่านนะครับโฟกัสไปที่ด้านที่3นะครับก็คือด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงทางกลยุทธ์และนวัตกรรมนะครับทำไมต้องโฟกัสที่ข้อที่3นะครับเพราะว่าด้านนี้นะครับจะนำไปสู่ในทุกๆด้านนะครับเพราะว่าเป็นด้านที่ผู้บริหารจะต้องกำหนดกลยุทธ์นะครับกำหนดนโยบายนะครับให้สอดคล้องกับตัว PA นะครับซึ่งโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่นะครับได้จัดทำนะครับในรูปแบบนวัตกรรม iCare Model นะครับซึ่ง ในส่วนนี้นะครับจะใช้ กลยุทธ์นะครับในการขับเคลื่อนนะครับนโยบายต่างๆนะครับ หรือการพัฒนารูปแบบ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยใช้ iCare Model นะครับเพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพ Safety School นะครับโรงเรียนปลอดภัยนะครับให้เกิดขึ้นนะครับในส่วนนี้นะครับทั้ง5ส่วนนี้นะครับเราในตำแหน่ง ผู้อำนวยการนะครับชำนาญการพิเศษนะครับจะต้องมีการริเริ่มนะครับในทุกๆด้านนะใน5ข้อนี้นะครับเพื่อความสมบูรณ์นะครับแล้วก็ในเรื่องตามมาตรฐานตามตำแหน่งของผู้บริหารสถานศึกษาชำนาญการพิเศษครับ
ค่ะทายของท่านผอ.ท่านทำเรื่องอะไรคะและท่านมีแรงบันดาลใจ อย่างไรที่คิดทำเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับในส่วนของประเด็นท้าทายนะครับในส่วนที่2ของโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่นะครับจะทำในเรื่องการพัฒนารูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การดำเนินงาน 4 มาตรการโดยใช้ iCare Model นะครับเพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพความปลอดภัยหรือ Safety School โรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราได้แรงบันดาลใจนะครับจากภัยที่เกิดจาก ในสถานศึกษานะครับทั้งนอกสถานศึกษาโดยโรงเรียนนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นหลักนะครับภัยนี้นะครับ จะมาในรูปแบบที่เรียกว่าเราอาจจะไม่ได้ตั้งตัวนะครับหรือนักเรียนไม่ได้ตั้งตัวเราต้องมีมาตรการนะครับในการรักษาความปลอดภัยนะครับของนักเรียนของครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับและการนำนโยบายนะครับของยุทธศาสตร์ชาตินะครับและนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1นะครับในเรื่องโรงเรียนปลอดภัยนะครับนำมาบูรณาการนะครับในประเด็นท้าทายของโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ครับผม
ก็ค่ะดีมากเลยค่ะสำหรับนวัตกรรมเรื่องนี้นะคะโดยการนำระบบดูแลช่วยเหลือ
ครับ
นักเรียนของโรงเรียนนะคะมาสร้างเป็นนวัตกรรม iCare Model นะคะเพื่อดูแลความเรียบร้อยภายในโรงเรียนให้อยู่อย่างสงบสุขนะคะ
ครับ
และ ท่านผอ.ช่วยอธิบายขั้นตอนในการดำเนินการตามประเด็นท้าทายในข้อตกลงพัฒนางานของท่านสักนิดนึงค่ะ
ครับในการดำเนินการนะครับตามประเด็นท้าทายนี้นะครับเราจะประกอบด้วย4ขั้นตอนนะครับ4มาตรการและ4ภัยนะครับ4กลุ่มภัยนะครับซึ่ง เป็นภัยหลักที่เกิดขึ้นนะครับในสถานศึกษานะครับเรายึดหลักของสพฐนะครับเป็น4กลุ่มภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในสถานศึกษาทุกสถานศึกษานะครับส่วนขั้นตอนนะครับเป็นขั้นตอนเรามี4ขั้นตอนประกอบด้วยขั้นตอนที่1นะครับก็คือการประชุมวางแผนเตรียมการนะครับและมีการจัดตั้งทีมคณะกรรมการนะครับในรูปแบบ กรรมการรักษาความปลอดภัยนะครับของสถานศึกษานะครับขั้นตอนที่2นะครับก็คือการปฏิบัตินะครับการดำเนินงานตามแผนเรายึดหลัก3ปนะครับของสพฐนะครับในแผนเผชิญเหตุของสพฐนะครับนำมาบูรณาการกับ ในเรื่องนะครับประเด็นท้าทายของทางโรงเรียนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยการป้องกัน การปลูกฝังและการปราบปรามครับ ส่วนมาตรการที่2นะครับก็คือการเผชิญเหตุและการแก้ปัญหานะครับมาตรการที่3นะครับก็คือการเยียวยาและการบำรุงขวัญนะครับส่วนมาตรการที่3นี้นะครับเราใช้หลัก iCare Model นะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับบูรณาการนะครับในมาตรการนี้นะครับเป็นมาตรการการเยียวยานะครับผู้ได้รับผลกระทบนะครับหรือผู้ที่ได้รับการเผชิญเหตุจากภัยทั้ง4ภัยนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนที่4นะครับก็คือการค้นหาแนวทางปลอดภัยที่ดีครับผม
ค่ะ จากที่ท่านผอ.ได้อธิบายเกี่ยวกับ4ขั้นตอนในการดำเนินงานตามประเด็นท้าทายนะคะ
ครับ
ตามมาตรฐานที่1เนี่ยค่ะท่านผอ.ได้กล่าวถึงหลัก3ป.เอาไว้
ครับ
นะคะดิฉันอยากจะ เรียนสอบถามท่านช่วยขยายความเชิงลึกสักนิดนึงนะคะว่า3ป.เนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรอย่างไรบ้างคะ
ครับอย่างที่เรียนให้ท่านทราบทุกท่านทราบนะครับว่าหลัก3ปเรานำมาจากแผนเผชิญเหตุของสพฐนะครับและนำมาประยุกต์ใช้นะครับกับโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่นะครับในเรื่องประเด็นท้าทายนะครับที่โรงเรียนจัดทำขึ้นนะครับหลัก3ปนะครับการป้องกันนะครับการป้องกันอย่างไรนะครับก็คือป้องกัน4กลุ่มภัยที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเรามีแผนเผชิญเหตุนะครับมีมาตรการนะครับเป็นคู่มือนะครับมาตรการนะครับรักษาความปลอดภัยของทางโรงเรียนและมีคำสั่งนะครับในรูปแบบคณะกรรมการรักษาความปลอดภัยนะครับนี่คือหลักการป้องกันของเราเบื้องต้นนะครับ หลักการปลูกฝังนะครับข้อที่2ปที่2ก็คือการปลูกฝังนะครับปลูกฝังอะไรนะครับก็คือปลูกฝังในเรื่อง การป้องกันนะครับ ภัยที่เกิดจากภัยพิบัติต่างๆหรือภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับหรือภัยที่เกิดจากการถูกกระทำทางเพศต่างๆนะครับอันนี้ก็คือลักษณะคือการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมและการป้องกันตัวนะครับส่วนตัวที่3นะครับก็คือการปราบปราม การปราบปรามในที่นี้นะครับก็คือการ ให้การเยียวยานะครับโดยใช้ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับและหลัก iCare Model นะครับที่โรงเรียนจัดทำขึ้นนะครับเข้าไปเยียวยานะครับดูแลนักเรียนนะครับให้นักเรียน ที่ได้รับผลกระทบนะครับหรือเผชิญเหตุแล้วนะครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับผม
ค่ะดีมากเลยนะคะถ้าเรานำ3ปไปใช้ได้นี่ถือว่าดีมากเลยนะคะเป็นการ
ใช่ครับ
ป้องกันปลูกฝังแล้วก็ปราบปรามนะคะโดยอาศัยดำเนินงานร่วมกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของเรา
ครับ ครับ
นะคะ และสอบถามท่านผอ.อีกสักนิดนึงนะคะว่า ภัยที่เกิดขึ้นในสถานศึกษานะคะ มันได้แก่ภัยที่เกิดขึ้นจากสิ่งใดบ้างคะ
ภัยนะครับอย่างที่ผมเรียนทราบนะครับตั้งแต่ต้นนะครับเรามีอยู่ด้วยกัน4กลุ่มภัยนะครับที่ทางโรงเรียนนะครับ ทำการป้องกันและก็แผนเผชิญเหตุไว้นะครับก็คือภัยจากความรุนแรงของมนุษย์นะครับในตรงนี้นะครับท่านอาจจะดูไกลตัวนะครับความรุนแรงของมนุษย์แต่ว่าถ้าอยู่ในสถานศึกษานะครับเราจะโฟกัสนะครับไปที่การทะเลาะวิวาทของนักเรียนนะครับนักเรียนทะเลาะวิวาทกันกลั่นแกล้งกันนะครับเราจะมีแผนนะครับมาตรการแผนเผชิญเหตุอย่างไรนะครับในการป้องกันการทะเลาะวิวาทของนักเรียนนะครับ ภัยตัวที่2ก็คือภัยจากอุบัติเหตุนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับก็คือการจราจรนะครับหรือการสัญจรมาของนักเรียนเวลานักเรียนมาโรงเรียนและนักเรียนกลับบ้านนะครับก็คือเราจะต้องมีแผนนะครับมาตรการการป้องกันภัยตัวนี้นะครับด้านการจราจรเกิดขึ้นนะครับรวมถึงภัยที่เกิดจากอาคารสถานที่นะครับอาคารสถานที่ต้องแข็งแรงนะครับต้นไม้ที่อยู่ข้างอาคารสถานที่นะครับต้องมีการตัดนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันนะครับ ล้มทับนะครับอาคารนะครับแล้วป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับลูกๆนักเรียนของเราด้วยนะครับ ตัวที่3นะครับก็คือภัยที่เกิดจากถูกละเมิดสิทธิ์นะครับภัยตัวนี้นะครับก็คือถ้าเรามองนะครับก็อาจจะห่างตัวอีกเช่นเดียวกันนะครับภัยที่เกิดจากถูกละเมิดสิทธิ์นะครับก็คือโรงเรียนเนี่ยนะครับมองไปที่นะครับการ เด็กนะครับถูกทอดทิ้งนะครับเพราะเด็กปัจจุบันเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองหรืออยู่กับบิดามารดานะครับอาจจะอยู่กับปู่ย่าตายายหรือญาติทางหานะครับดังนั้นเราต้องใช้มาตรการการดูแลนะครับโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งของโรงเรียนนะครับเข้าไป support นะครับหรือเยียวยานักเรียนนะครับในกลุ่มนี้นะครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือภัยที่เกิดจากสุขภาวะทางกายและจิตใจนะครับภัยตัวนี้ก็ สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นภัยที่ใหญ่เลยนะครับก็คือภัยยาเสพติด นะครับเป็นภัยที่ อาจจะเกิดขึ้นนะครับเกือบทุกสถานศึกษาโดยเฉพาะโรงเรียนขยายโอกาสอย่างโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่นะครับจะต้องมีมาตรการรองรับตัวนี้ขึ้นนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยเข้าสู่วัยรุ่นมีความอยากริอยากเริ่มอยากลองนะครับเรื่องยาเสพติดดังนั้นเนี่ยนะครับผลกระทบตัวนี้อาจจะเกิดขึ้นกับทุกสถานศึกษานะครับรวมถึง ภัยจากไซเบอร์นะครับทุกท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่านักเรียนอาจจะพกสมาร์ทโฟนมาโรงเรียนนะครับเราต้องมีแผนเผชิญเหตุป้องกันภัยนะครับเพราะว่าภัยจากอินเทอร์เน็ตหรือไซเบอร์เนี่ยนะครับอาจจะมาในรูปแบบนะครับเว็บไซต์ที่คุกคามทางเพศเว็บไซต์ลามกอนาจารนะครับดังนั้นนะครับเราต้องวางแผนรองรับตัวนี้ไว้นะครับ
ค่ะก็ตามที่ท่านผอ.ได้บอกนะคะว่าภัยต่างๆนี่มันเกิดขึ้นมากมายรอบกายเราเลยโดยเฉพาะเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยข่าวที่ปรากฏตามหน้าหนังสือพิมพ์ตาม
ครับ
สื่อเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าภัยที่เกิดกับเด็กเกิดขึ้นมากมายถ้าทางโรงเรียนได้ร่วมด้วยช่วยกันจัดระบบดูแล นักเรียนอย่างเข้มแข็งและมีมาตรการป้องกันเนี่ยถือว่าโรงเรียนเราจะปลอดภัย
ใช่ครับ
แน่นอนค่ะ อันนี้ ถัดไปนะคะเราอยากจะสอบถามกับคุณครูจันทนาพวงเงินนะคะในฐานะที่ท่านได้รับผิดชอบงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนเนี่ยเห็นว่าทราบมาว่าท่านได้มีเกียรติบัตรรางวัลอะไรต่างๆมากมายค่ะ ไม่ทราบว่าได้มา มากขนาดไหนคะนะ
ค่ะดิฉันนะคะได้รับมอบหมายให้ดูแลงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่นะคะจากที่ผ่านมานะคะก็ทำให้โรงเรียนของเรานะคะได้รับรางวัลนะคะระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดสุโขทัยนะคะระดับทองค่ะและนอกจากนั้นนะคะในด้านครูผู้สอนนะคะซึ่งตัวดิฉันเองก็ได้รับรางวัลนั้นด้วยนะคะคือรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นะคะและก็ยังมีครูอีกท่านหนึ่งได้รับรางวัลด้วยเช่นกันนะคะคือรางวัลครูต้นแบบ การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตนะคะในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ค่ะค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและนี่จะขอเรียนเชิญ คุณครูได้อธิบายนะคะให้รายละเอียดเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยใช้ iCare Model ค่ะว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนรูปแบบนะคะในการทำ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะเราใช้ iCare Model ค่ะโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ค่ะซึ่งกระบวนการก็มีอยู่5ขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกค่ะ I ก็คือ install ก็คือการติดตั้งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะทำให้มีระบบช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งค่ะ ส่วน C ก็คือ Care นะคะ Care ก็คือมีการรวบรวมสังเคราะห์ข้อมูลนักเรียนนะคะแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม3กลุ่มนะคะ ทำให้ มีข้อมูล Big Data ครอบคลุมนักเรียนทุกกลุ่มค่ะ3 A Action นะคะก็คือลงพื้นที่ปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเชิงลึกค่ะก็นักเรียนทุกกลุ่มนะคะจะได้รับการดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริม ทุกกลุ่มค่ะ 4 ก็คือ R Reflect นะคะ Reflect ก็คือติดตามผลนะคะสะท้อนผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะนะคะทำให้รับทราบผลการดำเนินงานและ เชิงลึกนะคะ5ขั้นตอนค่ะ5ก็คือ evaluation นะคะ ประเมินผลสรุปผลขยายผลนะคะ มีการรายงานผลต่อสาธารณชนนะคะ ขยายผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้มีนวัตกรรมขึ้นมาค่ะค่ะ
ดีมากเลยค่ะสำหรับ iCare Model นะคะได้รับรายละเอียด
ค่ะ
ขั้นตอนทุกขั้นครบครันนะคะ ขอเรียนสอบถามคุณครูสายแก้วรุ่งไทยนะคะในฐานะที่ท่านเป็นครูสายผู้สอนนะคะ ท่านเนี่ยมีกระบวนการอย่างไรในการนำนโยบายด้านโรงเรียนปลอดภัยไอ้ Safety School เนี่ยนะคะ ไปสู่ประเด็นท้าทายของครูผู้สอนเข้าสู่ชั้นเรียนเนี่ยค่ะ
ค่ะในส่วนของครูผู้สอน ดิฉันทุกอย่างที่ทุกท่านทราบไปแล้วนะคะว่าในส่วนของครูผู้สอน ต้องทำประเด็นท้าทาย WPA มีทั้งสองส่วนนั่นคือส่วนที่1ข้อตกลงพัฒนางานตามตำแหน่งส่วนที่2ข้อตกลงพัฒนางานตามหน้าที่ในประเด็นท้าทาย ตามที่ ดิฉันได้รับมอบหมายในฐานะครูผู้สอนและครูประจำชั้นเพื่อให้สอดคล้องกับงานตามนโยบายของท่านผอ.ฉันได้จัดทำประเด็นท้าทายในเรื่อง การพัฒนารูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน iCare Model ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เพื่อส่งเสริมโรงเรียนปลอดภัย Safety School ของโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ ซึ่งสอดคล้องกับงานตามตำแหน่งครูในข้อที่ 2 ด้านการจัดการการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ซึ่งระบุให้ครูมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นและดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนการปฏิบัติงานตามวิชาและงานอื่นๆของสถานศึกษาและประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายและสถานประกอบการโดยการจัดทำประเด็นท้าทายในครั้งนี้ดิฉันได้ศึกษาสภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และสภาพคุณภาพของผู้เรียนโดยใช้นโยบายของท่านผอ.เป็นหลัก เนื่องจากโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่กำหนดแนวทางการดำเนินงานโรงเรียนปลอดภัย Safety School เพื่อป้องกันดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียนโดยยึดความปลอดภัยของนักเรียนเป็นที่ตั้งทั้งด้านร่างกายจิตใจสิทธิเสรีภาพ ทั้งตนเองและสังคมซึ่งทำให้ช่องว่างระหว่างครูกับนักเรียน และส่งผลให้การจัดการเรียนการสอน จะได้ดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ รูปแบบและวิธีการดำเนินงานให้บรรลุผลดิฉันดำเนินการโดย 1. ศึกษาสภาพปัญหาของนักเรียนศึกษาสภาพความต้องการของผู้เรียนทั้งในด้านการจัดการเรียนการสอนครอบครัวความเป็นอยู่โดยการประเมินผู้เรียนโดยใช้ SDQ การเยี่ยมบ้าน และศึกษาปัญหาต่างๆอื่นๆรวมด้วย 3. พิจารณาทางเลือกในการแก้ปัญหาให้กับผู้เรียนเพื่อให้เหมาะสม ในการปฏิบัติการของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการดูแลอย่างแก้ไขปรับปรุงพัฒนาในทุกๆด้าน ผลลัพธ์ที่ดิฉันคาดหวังก็คือผู้เรียนได้รับการดูแลพัฒนาและการเยี่ยมบ้าน80%ขึ้นไป และนักเรียนได้รับการดูแลในด้านสนับสนุนทุนการศึกษาร้อยละ10 คนเนื่องจากของนักเรียนดิฉันมีแค่10 คนในห้องเรียนที่รับผิดชอบ ส่วนในเชิงคุณภาพ การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยใช้ iCare Model เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงาน ของโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ นั้น กระตุ้นให้ครูผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับรู้ และมีส่วนร่วมในการพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
มีเท่านี้ค่ะของฉัน
ค่ะขอบคุณคุณครูสายแก้วมากนะคะที่ท่านได้รับผิดชอบในส่วนของคุณครูผู้สอนนะคะได้รับมอบนโยบายจากท่านผู้บริหารนะคะเพื่อไปจัดการทำ WPA เพื่อให้สอดคล้องกับโรงเรียนปลอดภัยว่าเราจะทำอย่างไรนะคะจากประเด็นสำคัญก็คือได้ไปสำรวจนะคะหาปัญหาว่าเราจะ นักเรียนในห้องเรียนของเรามีปัญหาอะไรอย่างไรแล้วเราก็ไปหามาตรการป้องกันถ้าทำได้ทุกอย่างเนี่ยโรงเรียนปลอดภัยมีความสุขแน่นอนค่ะ และในท้ายที่สุดนี้นะคะก็อยากจะขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.นะคะได้กล่าวสรุปถึงเป้าหมายเชิงคุณภาพที่เกิดขึ้นจากการทำข้อตกลงในการพัฒนางานว่ามีเชิงคุณภาพอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับเป้าหมายสูงสุดนะครับหรือโกนะครับของโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่นะครับในเรื่องประเด็นท้าทายตรงนี้นะครับเราก็คือคำนึงถึงนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับให้มีความปลอดภัยสูงสุดมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับมีศักยภาพที่ดีนะครับและมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับในทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษานะครับ รวมถึงนะครับในการสอดรับนะครับหรือสอดคล้องนโยบายนะครับของหน่วยงานต้นสังกัดนะครับโดยเฉพาะนะครับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1ของเรานะครับเพื่อความมีศักยภาพและมีประสิทธิภาพนะครับในเรื่อง Safety School ต่อไปครับผม
ค่ะขอบคุณท่านผอ.มากนะคะ ของโรงเรียนเรานะคะ Safety School หรือว่าโรงเรียนปลอดภัยก็มาถึงช่วงท้ายที่สุดของรายการแล้วนะคะ ดิฉันขอกราบขอบคุณ ที่คณะครูและก็ทั้งสามท่านนะคะได้มาร่วม ได้ให้ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอข้อตกลง ของโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ไว้เพียงเท่านี้นะคะและขอเชิญทุกท่านติดต่อข้อมูลข่าวสารของทางโรงเรียนได้ทางเว็บโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ค่ะสวัสดีค่ะ